ปัญหาเรื่องข้อเข่าข้อเข่ามากคือมันเป็นยังไงครับตอนนั้นบวมค่ะข้อเข่า้างจายนี่บวมมากโอ้เดี๋ยวผมลืมดูอายุคุณกิษณาคุณยายเจ็ดสิบหกแล้วเหรอฮะค่ะจริงเหรอฮะโอ้เจ็ดสิบหกมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเบาหวานนิดหน่อยความดันนิดนึงผมว่าอยู่สักร้อยยี่สิบฮะข้อเข่ามันเป็นไงครับคุณยายฮะก็เดินแล้วมันมันนังแก๊กๆค่ะแล้วก็ปวด ถ้านั่งนานๆอย่างนี้จะจะบวมนะคะตอนเนี้แต่นี่ไม่บวมแล้วนะคะเป็นสองข้างปช่ะหมก็ทั้งสองข้างอะค่ะเวลาจะเป็นจะเป็นสองข้างสมัยก่อนก็คือนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ก็เป็นเหรอบวมเลยค่ะเนี่ยอย่างนี้ถ้านั่งพับเพียบไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยไปหาคุณหมอไหมฮะก็ไปหาค่ะคุณหมอก็จะฉีดยาแต่ยังไม่ได้ฉีดเพราะไม่กลัวเจ็บก็เลยไม่ฉีดบอกกลัวเจ็บไม่ฉีดคุณหมอแนะนําอย่างอื่นไหมฮะก็ให้ยามาทานนะคะอื ยาแก้ปวดแต่ก็ไม่ค่อยได้ทานเพราะก็กลัวอย่างอื่นแจ้งแจงนะคะครับแล้วท่านบอกไหมครับว่าวิธีการรักษาให้หายก็ไม่ได้บอกอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเป็นอีกก็มาอีกก็แล้วกันถยายาทามาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าปวดอีกก็มาหาอีกมาหาอีกถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องมาค่ะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรไหมครัคุณหมอบอกไหมครัอ๋อกระดูกหมอเอ็กซเรย์แล้วกระดูกมันมันมันทับกันอยู่ค่ะตอนแรกนะคะครับ หอเข่าัับไม่เสื่อมไม่เจอมไม่อักเสบแต่มันทับกันมันทับกันแล้วมันก็อักเสบตอนนั้นมันเกิดจากอะไรฮะอาจารย์นภัยครับคือยังงงกระสับอยู่ว่ากระดูกมันทับกันนี่เขาบอกเ่าอยังไเนี่ตรงนี้ข้อหัวเข่าเพราะว่าเคยล้มเหมือนกันเคยล้มเคยล้มข้อตรงหัวเข่าเนี่ยแสดงว่ามีอาการเสื่อมมั้งฮะเพราะว่าเอ็กซเรย์มาแล้วเห็นนิดหนึ่งว่าข้อมันทับกันอยู่ค่ะ เรานิดหน่อยแต่หมอบอกว่ามันอาจจะเคลื่อนที่แล้วก็มากดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ยังแปลกใจเลยว่าไม่มีข้อเสื่อมแสดงว่าแข็งแรงมากเลยก็ยังไม่เสื่อมค่ะไม่เสื่อมใช่ไหมคะไม่หมอบอกไม่ไม่เสื่อมก็คุณหมอแนะนําไม่ได้แนะนําอะไรอย่างอื่นเลยตรงผ่าตัดไม่ได้บอกไม่ค่ะแต่ปวดก็มาไม่ปวดก็อยู่บ้านทายาไปแต่จรินที่มันบวมค่ะ บวมหมอเขาก็ได้บวมทุกๆกี่วันครับเวลานั่งอย่างเงี้ยหานั่งนานๆน้วจะบวมหรือว่าไปไหนนั่งรถไปเงี้ยบวมค่ะแล้วตอนที่บวมคุณยายทําไงครับก็ทาแต่ยาค่ะทายาไปเรื่อยๆไปไหนก็เอา,าอยาทาผ้าพันเมื่อไยาทาแล้ว,ลวดีขึ้นไหมครับแล้วก็เป็ไปไหนหายๆค่ะกลับมาบ้านแล้วจะนอนเงี้ยเวลาจะลุกทีเงี้ยปวดไปหมดเลยไปกลางเช้านะคะ ราคาจะลุกเนี่ยปวดมือเขาค่ะแล้วตอนนี้พอดีมาดูรายการนี้ค่ะครับพอดีแฟนก็บอกว่าเอในการนี้ลองลองโทรศัพท์มาสิก็เลยโทรมาก็เอาไปทานก็รู้สึกดึงก็ดีขึ้นนะคะลุกคล่องตัวขึ้นทําไมถึงเชื่อในผลิตภัณฑ์ของบิมก็แฟนเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะคะ เชื่อ,อยากมากเอ,อผมก็ถามมาหลายคนนะรายการเราแฟนเราเนี่ยแฟนรายการเราคือคนที่จะไม่เชื่อใครง่ายๆนะฮะจะกลับมาเชื่อพวกเราเขานั่งดูอยู่เนี้ยเขาบอเอ๊ะโทรจับสั่งให้หน่อยสิแล้วก็เอ๊ะแปลกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมคราวนี้สั่งได้ไงก็เลยอ่ะอโทรก็โทรก็เลยโทรมาสั่งให้เขาก็ปวดหัวเขาเหมือนกันค่ะแฟนก็ปวดหัวเขาเหมือนกันเสร็จสั่งสีอะไรครับ ส,สีชมพูค่ะแล้วเริ่มทานยังไงครับคุณยายก็เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะ,ะแล้วก็ดีขึ้นค่ะกี่วันดีขึ้นฮรก็รู้สึกประมาณเดือนนึ่งค่ะกานสองคนนะประมาณเดือนนึงค่ะค่อรู้สึกดีขึ้นจา,จากอาการของคุณยายเองน่าจะมีอาการอักเสบคือถ้าบวมเนี่ยมันบอกถึงการอักเสบอยู่แล้วค่ะ ปกติถ้ามีการอักเสบขึ้นมาก็คือปวดบวมแดงร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะมีอาการอะไรบ้างซึ่งการรักษาของของแพทย์เองส่วนใหญ่ก็คือจะระงับก็ใช้ยาต้านการอักเสบอ่าฮะมันก็มันก็จะไม่อักเสบค่ะมันก็จะไประงับอาการอักเสบอันนี้มันก็ไปดูแลที่ปลายเหตุนั่นแหละมันอักเสบก็ระงับซะแต่พอเราต้องไปเดินใหม่มันก็อักเสบขึ้นมาใหม่มันก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอย่างนั้นแล้ววิธีการหมอคือต้องฮเพิ่มปริมาณยาหรือยังไงฮะ ก็ไม่ค่ะถ้ามันตอบสนองต่อยาที่เคยให้เขาก็จะให้ยาเดิมนะแต่จริงๆเขาก็จะให้คําแนะนําว่าอย่านั่งห้อยขาอย่านั่งพับเพียบอะไรเงี้ยออกกําลังกายพอสมควรแล้วจะให้ไปอยู่ท่าไหนล่ะคุณยายบอกนั่งท่านี้ก็็่วงนั่นจะไปอยู่ท่าไหนดีนะฮะเออตอนนั้นลาคาญมากเลยค่ะทาไงแต่เอ๊ก็พอดฐานนี่แล้วถูกเออดีขึ้นฮะ ไม่บวมไม่อะไรนี่มานั่งตั้งวันยังไม่บวมทุกเชวันนี้บวมแล้วอาจารย์ครับผม <c oughs> ผมเรียนถามนิดนึงว่าอย่างยาที่คุณหมอจ่ายให้ในกรณีของการต้านการอักเสบมันจะมีผลหรือว่ามีฤทธิ์ข้างเคียงหรือทําให้เปิดผลข้างเคียงต่อร่างกายไหมฮะข้างเคียงเยอะมากค่ะถ,ถ้าทานเป็นประจําถ้าทานเป็นประจําก็คือจะมีผลต่อไตแล้วก็ต่อตับต่อไตนี่มีเยอะมากแล้วผลต่อตับเพราะมันทําลายที่ตับแล้วถูกขับออกทางไตนะคะก็ส่วนใหญ่หมอเขาก็จะเช็ค ด้วยถ้าให้ยาพวกนี้ครับคือมันจะมีบางโรคที่จะต้องทานยาพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเช่นโรครูมาตอยข้ออ uh ักเสบรูมาตอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของคุณยายนี่คิดว่าไม่ใช่ uh huh. เพราะว่าเป็นเฉพาะที่เขานอะอันนี้น่าจะเกิดจากอาการที่ว่าสูงวัยขึ้น uh huh. มันก็จะต้องมีเสื่อมไปตามธรมมธรมชาติาตะค่ะแต่อย่างกรณีของการทานบิมเพื่อดูแลอาการข้อเขา มันจะมีผลข้างเคียงไหมครับอาจารย์ครับครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงยาที่แก้ไขปายเหตุนะครับบิมของเราเราไม่ได้แก้ไขปายเหตุเราไปดูต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการนะครับแล้วเราก็พูดตลอดเวลามันง่ายๆเราขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเรานี่แหละไม่เลือยขาวของเราอ,อาการอักเสบของคุณพี่นี่นะครับผมเรียกคุณพี่นะอ่กนะ็ ก็เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรานี่มีเม็ดเลือดขาวขยันไปนะมีการหลั่งสาร3ตัวนะ TNF alpha มากเกินไปหลั่งสารอินท r l e u k 6มากเกินไปแล้วก็หลั่งสารอินท r l e u k 17มากเกินไปทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่หลั่งมากเกินไปแล้วทำให้เกิดอาการอักเสบ ไปโจมตีตัวเราเองนะครับทพื่อไม่เกิดอาการอักเสบทีนี้คุณพี่ใช้สีชมพู4ี่เม็ดต่อวันสี่เม็ดต่อวันนี่ชัดๆเลยสิบห้าวันมันก็ลดสารทั้งสามตัวฮะเมื่อลดสารทั้งสามตัวอาการอักเสบก็หายนะครับมันก็ตอบได้ง่ายๆเลยก็คือว่าต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการอักเสบถูกจัดการซะครับเราไม่ต้องไปแก้ไขที่ปลายเหตุแล้วครับ สุดท้ายแล้วยังต้องทานอย่างนี้ต่อเนื่องไปก็ก็หวังว่าสักระยะหนึ่งมันก็ควรจะจัดการหมดไปเลยนะนะกะ็แล้วก็คือคือต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่ฉมังฉมังอย่างนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขาอาการนะครับถึงแม้ว่าจะไปปรับระดับภูมิกันของเราก็ตามเมื่อเราอาการดีขึ้นแล้วถอยออกมานะ,ะถอยออกมาลดการใช้ลง แล้วถ้าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆก็ไปใช้สูตรที่เราเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองสีเขียวนะครับอย่างนั้นจะดีกว่าครับซึ่งคุณยายปรับเรืยังคะตอนนี้ปรับแล้วค่ะตอนนี้ทานสีเขียวมาสองขวดแล้วค่ะทานมาสองขวดแล้ว่น่าหัวเข่ากลับมาไม่น่าหน้าตาสวยขึ้นแล้วอาการหัวเข่าล่ะครับก็มันวนกลับมาไหมไม่ไม่ไม่บวมค่ะไม่บวมไม่ไม่ปวดเลยโอ้เมื่อกี้เดินไปทานนุงก เมื่อกี้เดินไปไกลๆก็ยังเดินได้ค่ะโอ้แล้วของคุณตาล่ะครับของคุณตาก็ไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เจ็เหมือนกันโอ้ถือว่ากลับมาแข็งแรงเลยนะฮะอย่างดูผิวพรรณดูคุณยายแล้วไม่เชื่อนะว่าเจ็ดสิบหกนะฮะแต่รู้สึกมันช่วยลดความอ้วนด้วยเปล่าคะครับมีสิทธิ์รู้สึกตอนนั้นชุดนี้ครับครับคือในใน ส่วนหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยเมื่อก่อนชุดนี้เป็นครับเวลาที่นอนถ้าสมมติใช้ก่อนแคปซูลนะฮะใช้ก่อนนอนนะฮะเราจะพบว่าเหงื่อจะไหลนะตอนตอนเช้าตอนเช้าจะมีเหงื่อคะก็มีการเผาผลาญเกิดขึ้นครรับก็ก็จะลดลงครับแล้วส่วนที่ลดลงคือส่วนที่เป็นไขมันเนาะ ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ